สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ Lotus สาขานอร์ทราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นสาขารูปแบบใหม่ของ Lotus นะครับที่เราเรียกว่า Smart Community Center นะครับในนี้ก็มีร้าน Lotus รูปแบบใหม่นะครับที่มีการตกแต่งแล้วก็มีรายการสินค้าที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีสินค้า Import มาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ แล้วร้านค้าที่อยู่ในมอของเราก็มีร้านค้านะครับที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ อยากเชิญชวนลูกค้าลองมาดูนะครับ แล้วข้างหลังผมนะครับชื่อร้าน Pick and Go นะครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านค้าอัจฉริยะไร้พนักงาน ซึ่งเราอาจจะเคยไปเห็นที่จีนไปเห็นที่ยุโรปหรืออเมริกา แต่ที่นี่คือประเทศไทยครับที่แรกพัฒนาโดย Lotus นะครับและ True Digital ในการพัฒนาร้าน Lotus Pick and Go ขึ้นมาครับ โดยใช้ชื่อของ True Virgo AI นะครับ อันนี้พัฒนาโดยคนไทยทั้งหมด 100%ครับ อันดับแรกนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องมีแอปพลิเคชันของ True Money Wallet ก่อนนะครับ แล้วมีเงินในกระเป๋าเนี่ยขั้นต่ำ200 บาทนะครับ จากนั้นเราก็สแกนนะครับเข้าไปในร้าน ร้านก็จะรู้ว่าเราเป็นใครนะครับ เข้าไปในร้าน และในตัวในร้านเองนะครับ จะมี AI นะครับ มีกล้องวงจรปิดที่เป็น AI นะครับ กล้องที่จะคอยจับเรานะครับ เมื่อไป match กับเวลาเราสแกนเข้าร้านไปปุ๊บเขาก็จะรู้นะครับว่าคุณมนชัยเดินเข้าไปแล้วนะ จากนั้นเราก็เริ่มหยิบสินค้านะครับ แล้วจะมีกล้องอยู่ที่ชั้นวางสินค้าเขาจะคอยส่อง แล้วก็จับการ matching ระหว่างกล้องที่จดจำตัวเรา กับกล้องที่หยิบสินค้า เขาก็จะบอกว่าตอนนี้คุณมนชัยหยิบสินค้าชิ้นที่ 1 ไป กล้องจะจำไว้ว่าเราหยิบสินค้าชิ้นที่ 1 ไป จากนั้นพอเราไปหยิบสินค้าชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 จากนั้นพอเราเดินออกนะครับ พอเราเดินออกเราผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บ AI ก็จะทำการคำนวณว่าเราซื้อสินค้าอะไรไปบ้าง หยิบสินค้าอะไรไปบ้าง และคิดเงินเราแล้วก็ตัดเงินเราใน True Money Wallet เอง แล้วก็ส่งใบเสร็จเข้าที่มือถือเรา ร้านนี้ไม่มีเครื่องแคชเชียร์ครับ และร้านนี้ไม่มี self checkout และร้านนี้ไม่มีพนักงานนะครับ เป็นระหว่างเรานะครับลูกค้ากับ AI หรือว่าเทคโนโลยีล้วนๆครับ สินค้าที่อยู่ในร้านนี้นะครับมีประมาณ 400 รายการนะครับไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน คือร้านนี้นะครับพื้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตรนะครับลูกค้าที่เดินเข้าไปเนี่ยใช้เวลาหยิบของก็เดินออกบางทีนี่ไม่ถึง 1 นาที ดังนั้นสินค้าที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เป็นในเรื่องของ convenience หรือว่าความสะดวกสบาย เป็นกลุ่มขนมนะครับเป็นกลุ่มเครื่องดื่มนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันสบู่ยาสีฟันพวกนี้มากกว่าครับ ในร้านนี้ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของที่เราเรียกว่าป้ายราคาดิจิตอลปกติเราจะเห็นป้ายราคาที่เป็นกระดาษใช่ไหมฮะ ดังนั้นเวลาเปลี่ยนป้ายราคาต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้คนเปลี่ยน แต่ร้านนี้ใช้ป้ายราคาแบบดิจิตอลดังนั้นก็คือเวลาสั่งงานปุ๊บเนี่ยมันจะ real time ราคาก็จะเปลี่ยนทันที ดังนั้นข้อดีมีอะไรเวลาเปลี่ยนโปรโมชั่นจะเปลี่ยนได้เร็ว แล้วก็ ป้ายราคาก็จะถูกต้อง 100% เพราะไม่มีข้อผิดพลาดของคนทำงานเลย อีกอย่างในนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของสิ่งที่ช่วยพนักงานนะครับเขาเรียกว่า Auto Gap Scan นะครับก็คือกล้องเนี่ยเขาก็จะดูสินค้าที่กำลังจะหมดชั้นนะฮะพอสินค้าเห็นว่าตัวไหนกำลังจะหมดชั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่ง noti นะครับหรือ warning ไปที่มือถือของพนักงาน เพื่อให้พนักงานรู้ว่าสินค้าตัวนี้นะใกล้จะหมดแล้วนะช่วยเอาของมาเติมด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรามีอยู่ในร้านนะครับ ความแม่นยำของระบบเรามีการทดลองนะครับการหยิบสินค้าในรูปแบบที่แตกต่างกันเนี่ยเป็นหมื่นๆครั้งนะครับเป็นหมื่นๆแบบเลยดังนั้นความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างมาก รวมถึงเวลาหยิบสินค้าไปแล้ว ระบบตัดเงินไหมชำระเงินไหมส่งใบเสร็จไหมค่อนข้างแม่นยำนะครับเรา test มามีการตัดเงินจริงนะครับมีการส่งใบเสร็จเข้ามือถือลูกค้าจริงครับปัจจุบันข้อผิดพลาดยังเจอน้อยมากครับ ในแอปพลิเคชันของ True Money Wallet ก็สามารถแจ้งได้นะครับหรือจริงๆเราก็มีพนักงานที่จะคอยมาดูแลถ้าเดินเข้าไปที่จุดบริการก็ไปแจ้งได้ว่ามีปัญหานะครับเราก็จะเข้ามาช่วยเหลือครับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับเวลาเราจะเข้าร้านใช่ไหมครับก็คือคุณลูกค้าก็ต้องยืนยันตัวตนเข้าไปก่อนพอสแกนผ่าน True Money Wallet ปุ๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นใครนะครับดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นข้างในเนี่ยเราก็สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นใครอีกครั้งเรายังมีกล้องวงจรปิดที่อยู่ข้างในที่มีพนักงานที่คอยดูแลอยู่อีกระดับหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นร้านนี้ถือว่าปลอดภัย ตอนนี้ข้อจำกัดของระบบเนื่องจากสาขานี้เป็นสาขาทดลองพื้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตรเองนะครับดังนั้นลูกค้าที่เข้าไปได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 6 คนแต่ถ้าวันหน้าถ้าเกิดเราทำร้านได้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถให้ลูกค้าเข้าไปได้มากกว่านี้อันนี้เป็นข้อจำกัดเดียวที่เรายังมีอยู่ตอนนี้ครับ การนับสต็อกของในร้านก็คือใช้ AI นะครับเนื่องจากว่ากล้องแต่ละตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะรู้ว่ามีสินค้าเหลือเท่าไหร่แล้วก็เขาก็จะนับสินค้าดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยก็สามารถจะเช็คได้ว่ามีสินค้าเหลือเท่าไหร่โดยใช้กล้องแล้วผ่านระบบที่เวลาที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าและหยิบสินค้าออกไประบบก็จะทำการตัดสต็อกอัตโนมัติหรือแม้แต่ที่ผมบอกว่ามี auto gap scan ถ้าหากสินค้า item ไหนรายการไหนใกล้จะหมดเนี่ยยังมี noti นะครับ warning ไปที่พนักงานให้นำสินค้าตัวนั้นมาเติมให้อีกด้วยครับใช้ AI ทั้งร้านครับ สำหรับสาขานี้เป็นสาขาทดลองนะครับเราคงจะใช้สาขานี้ศึกษานะครับพัฒนารูปแบบร้านประเภทนี้จะเหมาะสำหรับชุมชนประเภทไหนในอนาคตนะครับซึ่งผมคิดว่าเราคงจะมีสาขาที่2ในอนาคตครับ